สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้มาพูดคุยถึงเรื่องของไลน์แมนนะครับที่กำลังจะปรับค่ารอบในหลาย ๆ พื้นที่ในต่างจังหวัดนะครับ ก็จะมีตัวของไลน์แมนสระบุรีนะครับ ในตัวของไลน์แมนสระบุรีเนี่ยได้เริ่มแล้วนะครับ ไรเดอร์ไลน์แมนสระบุรีนะครับ ก็มีทำการรวมตัวนะครับ ถ้าไม่สู้ก็อยู่อย่างทาสนะครับ เดี๋ยวจะมีการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook และ TikTok อันนี้มันก่อนหน้านั้นมา 2-3 วันแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการรวมตัวในจังหวัดแรกๆเลยนะ ยังไม่เห็นจังหวัดอื่นพอดีเฮียเป็นแอดมินอยู่กลุ่มนี้นะครับเฮียสร้างมามีประมาณ 70,000 ถึง 80,000 คนนะครับ ก็พยายามอะไรที่มันนอกเหนือจากไรเดอร์แล้วมาขายไอโดนี่เฮียก็จะแบนออกหมดนะครับ ก็วันที่ 23 นะครับไรเดอร์สระบุรีไม่เอาค่ารอบ 15 บาท เอา 22 บาทคืนมานะครับ ก็คือจะโดนปรับเหลือ 15 บาทในวันที่ 23 มกรานี้นะครับ เขาก็มีการยื่นเรื่องในหลาย ๆ หน่วยงาน <coughs> มีการยื่นเรื่องในหลาย ๆ หน่วยงาน แต่ก็คือเขาได้ทำดีกว่าไม่ทำแล้วเขาเป็นไรเดอร์ในกลุ่ม ในเมืองเล็กๆเนาะไม่ใช่กรุงเทพและปริมณฑลที่มันใหญ่มากนะครับ การที่จะรวมตัวมันน้อย มันมีความโอกาสได้น้อยกว่า อันนี้เขาเป็นเมืองเล็กๆเขากลุ่มไม่ใหญ่มาก เขาก็คุยกันนะครับ เขาก็มีการเท่าที่เฮียมองก็คือเขาก็ต้องคุยกันแล้วเขาสมมติว่าเขากลุ่มเขามีสัก 500 คน1 ถึง 1,000 คนเนี่ย มันก็อาจจะคุยไม่ยาก ถูกปะเขาอาจจะมีกลุ่ม Facebook กลุ่ม Line Open Chat นู่นนี่นั่นในการรวบรวมไรเดอร์ในจังหวัดนั้นๆนะครับ ก็ถ้าไรเดอร์ในแต่จังหวัดเนี่ยได้ดูคลิปเฮียก็อยากให้สร้างกลุ่ม Facebook หรือกลุ่มLine Open Chat นะครับ แล้วตั้งกลุ่มแอดมินขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูแลเฉพาะในกลุ่ม มีอะไรเนี่ยให้มันอยู่ในกลุ่มนี้เท่านั้น ก็คือถ้าต้องการหยุดก็ต้องหยุดจริงๆ อย่างน้อย 80% ของไรเดอร์ทั้งจังหวัดนั้นๆน่ะในอำเภอนั้นๆน่ะคือต้องหยุดจริงๆนะครับ ใช้เวลาหยุดประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงทำอย่างเงี้ยเป็น pattern แบบเนี้ยในทุกวัน จนกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ต้องลองดูว่าจะทำยังไงต่อ ตัวเราเองจะแยกย้ายไปทำอย่างอื่นไหมตัวลืมเมื่อกี้เปิดน้ำไปปะวะว่าตัวเราเองอาจจะแยกย้ายไปทำอย่างอื่นไหมนะครับ หรือว่าจะทำอันนี้ต่อ ก็ลองคิดดู แล้วก็เฮียก็มาแจ้งข่าวได้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนวันที่ 23 เนี่ย ถ้าจังหวัดไหนไม่ใหญ่มากก็รวมตัวให้ได้ แล้วก็ต่อรองนะครับ เพราะว่า 15 บาทเนี่ยมันโหวิ่ง 10 รอบเพิ่งได้ 150 จะเอาเงิน 300 เอาต้องวิ่งถึง 20รอบเลยนะ ถึงจะได้300 20รอบเนี่ย มันไม่ใช่ว่า20รอบแล้วไอ้นี่นะคือมันมีแบดอีกนะ คือซึ่งสมัยก่อนคือมันไม่แบด20รอบมันก็จะได้ถูกปะแต่อย่าลืมนะค่า maintenance ค่าครองชีพที่สูงขึ้นปีนี้นะครับเศรษฐกิจโลกก็ไม่ดีเศรษฐกิจจีนก็ไม่ดีมีสงครามที่ทะเลแดง เรื่องของราคาน้ำมันก็อาจจะพุ่งขึ้นมากกว่านี้สงครามที่รัสเซียยูเครนก็ยังอยู่สงครามที่เยเมนไม่ใช่เยเมนสงครามตรงอิสราเอลกับฮามาสก็ยังอยู่นะครับก็เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็ยังห้ำๆกันอยู่สุดท้ายแล้ว มันก็ สถานการณ์มันแย่แล้วอยากให้ทุกคนนะหลายๆคนบอกว่าถ้าสามารถทำอย่างอื่นได้ก็ลองศึกษาแล้วพยายามดึง ประบัติพรรคพวกเนี่ยไป ลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆดูนะครับเผื่อมีอาชีพใหม่ขึ้นมาโอเคครับสวัสดีครับ